สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่วง Inside R two M Pit สนามนี้ก็เป็นสนามที่ สาม แล้ว จากสนามที่ หนึ่ง และ สอง คะแนนสะสมเนี่ย คู่ขี้ขับเคี่ยวกันมาอย่างเข้มข้น เราไปดูใน pit กันดีกว่าว่านักแข่งของเราเนี่ย เตรียมตัวเตรียมรถมอเตอร์ไซค์กันมาเต็มที่ขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ ห้าอะไรนะ เมื่อกี้เขาพูดว่าห้าอะไรนะกันนะครับ ไอ้คำนี้มันมาจากไหนกัน ใครเป็นคนเริ่ม ตอนนี้อยู่ที่ pit Power Girl แล้ว เรามาถามเขากันดีกว่าว่าห้าอะไรนะเนี่ยมันมาจากไหน น้องจูนครับ สวัสดีครับ น้องจูนครับ พี่ถามนิดนึงห้าอะไรนะเนี่ยมันมาจากไหนนะ
ห้าอะไรนะมันมาจากไหนเหรอคะ ก็จากกระแสโซเชียลค่ะ ทาง Facebook แล้วก็พี่คนที่เป็นตากล้องชื่ออะไรนะโอลิเปงอะไรอะค่ะ เป็นคนคิดขึ้นมาค่ะ ในรายการเพื่อมาแข่ง
อืม
อาร์ ทู เอ็ม ห้าอะไรนะ
ห้าอะไรนะแล้วยังไงเนี่ยน้องจูนก็ห้าอะไรนะเขาด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็ห้าตกใจที่ไม่ได้ซ้อมค่ะ
รู้ตัวอีกทีมาเลยแข่งเลย
มาเลยเพราะว่าติดเรียนค่ะ ติดเรียนมากกว่า ก็ Super Girl ทีม Super Girl ก็มาแข่งที่นี่นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วย
เห็นไหมตอนนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่แล้วอะที่แบบนักแข่งผู้ชายมาแรงไม่ใช่ ตอนนี้กระแส Super Girl Power Girl เนี่ยมาอย่างแรงใน
ใช่
Facebook ไหนตอนนี้แบบตั้งแต่เปิดเพจ Power Girl มาเนี่ยมันเป็นยังไงมั่ง
ก็ตั้งแต่เปิดเพจ Power Girl มานะคะ ประมาณ สอง เดือน ยังไม่ถึง สอง เดือน สี่พัน กว่า คนที่เข้ามากดไลค์อะค่ะ ก็แล้วก็กระแสตอบรับดี ทุกคนรู้จักก็ขอบคุณค่ะ
สี่พัน คนในสองเดือนน่ะ ผมเคยเปิดเพจมาสามเดือนเจ็ดสิบแปดคนถ้วนไม่เพิ่มด้วย สุดๆจริงๆครับ ตอนนี้ Power Girl ของเรา แล้วเป็นไงบ้างหลังจากที่ qualify เมื่อเช้าเรารู้สึกว่ายังไงบ้างเราแบบเฮ้ยแม่งเต็มร้อยว่าวันนี้ หรือว่าเอ้ยร้อนไปหน่อยหรือว่ายังไง
ก็ถ้าถามว่าใจรู้สึกเต็มที่ไหมก็ถ้าตอนแข่งก็น่าจะเต็มที่ค่ะ แต่ว่าด้วยตอนนี้ทั้งเรียนแล้วก็แข่งรถด้วยก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูก แต่ว่าเอ่อเรื่องความเร็วอะไรเงี้ยอาจจะไม่เท่าเหมือนเมื่อก่อนตอนเด็กๆอะค่ะ
อืมคือยังไงคือโตขึ้นแล้วน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นมันเลยช้าลงอ๋อไม่ใช่
โตไม่ใช่โตขึ้นแล้วเหมือนเอ่อไม่ค่อยมีเวลาซ้อมมากเท่าไหร่แต่ก็มาซ้อม เน้นเรื่องคือแบ่งเวลาไปเรื่องการเรียนซะส่วนมากอะค่ะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้น้องจูนเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ
อยู่ปีหนึ่งค่ะ เรียนราชมงคลกรุงเทพการตลาดค่ะ
การตลาดปีหนึ่งนะกำลังช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเราก็ต้องแบบเอ้ยน่าแบ่งเวลาอ่านหนังสือสู้ๆครับน้องจูนทั้งแข่งทั้งเรียนน่ารักด้วย Power Girl
Hi, everyone. Uh, great circuit, great atmosphere, a real challenging course. This uh, Thailand circuit, very, very technical. Um, it's hot as hell, but I'll tell you what, uh, all the people here uh, do a great, great situation here. Real good track, and uh, you guys uh, all come out and check out this track. And uh, Kratos and everybody else has been real welcoming to guys that don't really speak the language, and uh, they help me out a lot. So please come on down and check out all the racers. Good competitive racing.
Okay, uh, how long have you raced the motorcycle?
Uh, off and on for about like seven years. Um, I'm here now in Thailand, uh, but I'm from uh, the United States, and I've been here for about two years. This is my first race of the year, so I'm feel pretty happy. Last year I raced about three, four, five times, so the consistency is not there, but it'll come. And uh, so that's basically it.
So which class that you enter in this race?
I entered the, uh, the two fifty and the Super Sport six hundred, and I'm pretty tired right now.
Okay, enter two race in one day.
One day, yes.
That's gonna be tough.
That's very tough, and my body's letting me know it's very tough.
Okay, James, it's a pleasure to talk to you. So I hope I will see you again next round, right?
I hope so. That's right. Thank you guys very much. And like I said, come out and check out the, the, the facilities here. Real nice. Excellent. For kids, women, animals, everything. Everybody's welcome. All right.
Animals too. You hear that?
Animals too. They're right there. They're right there. Little puppies. They're like this. That's right. Everything is safe. All right, guys. Thank you.
Okay, thank you. I'll see you next time. ครับ เมื่อกี้ก็เป็นนักแข่งชาวต่างชาติชื่อเจมส์นะครับ เขาก็แข่งมอเตอร์ไซค์มาประมาณ เจ็ด ปีแล้ว แข่งในไทยมาประมาณ สาม ปี ก็ปีนี้เนี่ยเป็นสนามแรกของเขาที่มา ถึงของเราจะเป็นสนาม สาม แล้วแต่ของเขามาลงเป็นครั้งแรกครับ เขาก็บอกว่าเออฝีมืออาจจะยังยังไม่คงที่มาก แต่เขาบอกว่ายังไงมันก็จะกลับมา